สวัสดีค่ะ จะมาสอนทำ หน้ากากอนามัยที่ใส่แล้วเข้ารูปหน้าเพื่อลดการติดเชื้อนะคะ มันจะไม่มีช่องว่าง แล้วก็คนใส่แว่นเหมาะมาก จะไม่เป็นฝ้าด้วยค่ะ ก็ก่อนอื่นมีหน้ากากอนามัยมาหนึ่งแผ่น พับครึ่ง หลังจากนั้น ทำปมอย่างนี้นะคะ พับครึ่งเสร็จปุ๊บ ขมวดปมเลยค่ะ ขมวดปมอย่างนี้นะคะ โอเค ขมวดปมอย่างนี้ ตึ๊บ อย่างนี้นะคะ ข้างนี้ด้วย สองข้าง แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น ก็ ดันอันนี้ ดันอันนี้เข้าไปข้างใน นะคะ จับจีบ ดันเข้าไปข้างใน เป็นแบบนี้ แบบนี้สองข้างเลย จากนั้นก็นี่ค่ะ จับจีบให้สวยงาม ใส่ปุ๊บ อ่า เห็นไหมคะ ตรงนี้มันจะไม่มีช่องว่างเลย ตรงนี้ก็ไม่มีช่องว่างเลย ใส่แว่นเหมาะมากค่ะ มันก็ไม่จะไม่ขึ้นฝ้าเลย นี่ค่ะ หายใจแรงขนาดไหนก็ไม่ขึ้นฝ้า นี่ค่ะ อ่า โอเค ขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย